สวัสดีครับพบผม Trader Marker นะครับ แล้ววันนี้เนี่ย ก็เป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับ ที่จะมานำเสนอกราฟทางเทคนิคของตัวหุ้นต่างๆนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมขอ ผมขอจัด อาร์ เอ ที ซี เอช สักแป๊บหนึ่งนะครับ นะช่วงนี้ไม่กดซื้อไม่ได้นะครับ อืม โอเคครับ เรียบร้อยครับ แต่วันนี้นะผมจะไม่ได้มานำเสนอตัว อาร์ เอ ที ซี เอช นะครับ แต่ว่าผมจะมานำเสนอตัว AWC นะครับ ตัว AWC เนี่ย เดี๋ยวเราเข้ากราฟทางเทคนิคกันเลยดีกว่า อย่างที่ผม ได้โพสต์ใน Facebook Fanpage ใน Facebook Page นะครับ ซึ่งตัวราคาของ AWC เนี่ย จริงๆที่เห็นมันลงมาตรงเนี้ยครับ มันยังไม่ใช่จุดเข้านะครับ เพราะว่า สี่จุดเจ็ดสาม เนี่ยเป็นแค่เส้นยืนยันการลงมาของมันเฉยๆนะครับ ว่า แนวรับของเราถ้าถัดไปเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความเป็นไปได้มากแค่ไหนนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนวรับจริงๆของเราเนี่ยจะอยู่ที่ สี่บาทสามสิบเก้า ตังค์นะครับ สี่บาทสามสิบเก้า ตังค์หรือ สี่บาทสี่สิบ ตังค์นะครับ เป็นแนวรับแรก และแนวรับที่สองเนี่ยอยู่ที่ สี่บาทแปด ตังค์นะครับ ก็ ควรที่จะรอกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมมองว่าการเปิดประเทศเนี่ยก็ยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญมากนะครับ เพราะว่า วัคซีนผมมองว่าวัคซีนที่เข้ามาฉีดเนี่ยสำคัญกว่าการเปิดประเทศนะครับ ก็เราก็ยังไม่รู้อีกแล้วครับว่าอนาคตวัคซีนหรือว่าการเปิดประเทศเนี่ยมันจะ ตอบรับหรือว่ามันจะมามาจริงหรือมาเล่นแค่ไหนนะครับ โดยในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย AWC เนี่ยจะขาดทุนอยู่ในราวๆ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ และผลงานผลการดำเนินงานในไตรมาสที่สองเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะขาดทุนมากอีกนะครับ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยก็ เราต้องมารอผลประกอบการที่มี เขาเรียกว่าการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวครับ โดยที่ผมอ่านบทวิเคราะห์มาเนี่ยเขาบอกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยที่จะเข้ามาในประเทศเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจะอยู่ในราวๆ ห้าแสน คนนะครับ ซึ่งซึ่ง ปกติเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในราวๆ ห้าล้านคนนะครับ โอ้โห การลดลงขนาดนี้เนี่ยถือว่า กำไรก็หายไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็ อาจจะใช้เวลาอีกยาวนานนะครับ กว่าจะเกิดการฟื้นตัวของมา แต่อย่างไรอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยกราฟทางเทคนิคเนี่ยบอกเราว่าราคาที่ควรจะรับอย่างเหมาะสมเนี่ยอยู่ที่ สี่บาทสามสิบเก้า นะครับ แล้วก็ สี่บาทแปด ตังค์นะครับ โดยตัวคัดลอสเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆหลุด สามบาทแปดสิบสี่ นะครับ สามบาทแปดสิบสี่ เนี่ยเราจะคัดลอสไปเลย หรืออาจจะซื้อถั่วก็ได้นะครับ แล้วแต่ แต่ผมมองว่าการที่จะมาปิดแก็บตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนครับ การปิดแก็บตรงนี้ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ โอเค ก็ แนวรับจะประมาณนี้ส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านนี้ผมมองว่าช่วงมันกว้างมากนะครับซึ่งแนวรับที่เรารับเนี่ยจะพลิกผันเป็นแนวต้านได้นะครับแต่ว่าพอยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าหากว่าแนวต้านต่อไปเนี่ยที่ไม่ใช่แนวรับของเดิมเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ห้าบาทสามสิบนะครับก็คือย่อเดิมตรงนี้แล้วก็จะมาไต่ที่ห้าบาทเก้าสิบเจ็ด หกบาทสามสิบและหกบาทแปดสิบสองนะครับโดยแนะเก็งกำไรนะครับหุ้นตัวนี้แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาเข้ามาแลกเหมือนกันนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อนๆหรือว่านักลงทุนทุกท่านเนี่ยควรที่จะจัดสรรพอร์ตหรือว่าจัดสรรเงินลงทุนในการ ที่จะเข้าซื้อในแต่ละไม้เนี่ยให้เหมาะสมกับแต่ละคนด้วยนะครับแล้วก็เหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะเสี่ยงพอสมควรนะครับ ในส่วนของตัว ผมเดี๋ยวผมมีเพิ่มมีแถมด้วยนะ โอเค NER นะครับตัว NER เนี่ยผมมองว่ารอบมันจบไปรอบหนึ่งนะครับยังได้อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่ารอบใหม่มาเนี่ยมันต้อง คลอยนะครับ โดยสังเกตได้ว่าเกิดการปิดแก็ปไปแล้วนะครับการปิดแก็ปของ NER เนี่ยจะสังเกตได้ว่า พอปิดแก็ปเนี่ย มันลังเลอยู่สักพักหนึ่งนะครับก่อนที่จะลงมาดังนั้นเนี่ยแนวรับแรกเนี่ย ไม่ใช่เส้นแดงเหมือนเดิมครับอย่างที่ผมบอกมันคือเครื่องยืนยันว่า เส้นแดงของเราเนี่ยจะ เป็นเขาเรียกว่าถ้าหลุดเส้นแดงออกมาเนี่ยแนวรับถัดไปจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องรอให้มันหลุดหกบาทสี่สิบสี่ก่อนนะครับถึงจะค่อยรับและแนวรับถัดไปของเราเนี่ยจะอยู่ที่หกบาทสิบสี่ หกบาทสิบสี่เนี่ยเป็นแนวรับที่ผมมองว่าควรจะ สรรจัดสรรเงินบางส่วนเล็กๆน้อยๆมาใส่นะครับกันพลาดแต่ว่าแนวรับจริงๆเนี่ยที่ผม ส่วนตัวผมเองที่ผมอยากจะยัดเงินเข้าไปเลยเนี่ยจะอยู่ที่ห้าบาทเจ็ดสิบหกนะครับหรือว่าเส้นสีม่วงซึ่งห้าบาทเจ็ดสิบหกเนี่ยสามารถที่จะ จัดเต็มได้นะครับและส่วนห้าบาทยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็เป็นอีกแนวรับหนึ่งที่หากมาลงมาเนี่ยเราอาจจะใช้เงินถัวหรือว่าซื้อเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับโดยเป้าหมายเนี่ยก็เป้าหมายก็เราก็จะเอาแค่ราคาเดิมเนี่ยแหละครับก็คือที่ห้า เจ็ดบาทห้าสิบสองนะครับโดยแนวรับที่เราใช้มาตั้งแต่ต้นเนี่ยพลิกผันไปเป็นแนวต้านได้นะครับ โอเคดังนั้นเนี่ยก็จะได้ข้อสรุปประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัว AWC และ NER เรากลับมาดูภาพรวมของตลาดกันนะครับวันนี้ก็ติดลบที่สิบสี่จุดนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่ง สิบโมงสิบสามนาทีวันที่ยี่สิบสี่เดือนมิถุนายนนะครับ โอเคครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเก็งกำไรกันอย่างระมัดระวังนะครับ อย่าง Beauty เนี่ยก็หมดรอบ พลาดนะครับแต่ก็ผมก็บอกไว้แล้วว่ามัน มันหลุดบาทเจ็ดสิบเนี่ยเราก็ควรที่จะคัดล็อตออกไปนะครับ กันกุลก็ ผมว่าก็หมดแล้วครับรอรับที่ สี่บาทกับสามบาทสี่สิบได้เหมือนกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและอย่าลืมนะครับ การลงทุนและการเก็งกำไรมีความเสี่ยงแต่มีสิ่งที่เสี่ยงกว่าการลงทุนนั่นก็คือการที่เราไม่ศึกษาหาความรู้ก่อนที่จะนำไปลงทุนนั่นเองแล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ